นอกบ้านตัดสินใจปีนขึ้นหลังคาบอกว่าอยู่ไม่ไหวแล้วแต่ว่ามุมมันเปิดหรือเปล่าอุ้ยนี่ฮะยังหลบได้ฮะตรงนี้สำหรับแจงกูลอฟ
แต่ว่าแอบน่าสนใจอยู่เหมือนกันครับว่ามีทีมอื่นสนใจไหมเหมือนโพมูดก็มองมองมานะจากไกลๆที่อยู่บนหลังคานานคงไม่ดีเลยขอจุ๊บมาอีกด้านหนึ่งค่อยๆเดินมาครับพยายามที่จะเก็บเสียงสามคนยังไม่ชัวร์ในการดันขึ้นไปใน้ฝั่งนั้นนะครับว่าเขาหายไปไหนแล้วเจกูรอฟจะแอบไปยิงหลังได้หรือเปล่าครับผมมาพีคไม่เจอครับผมระเบิดเฮ้ยหรือว่าระเบิดลูกนี้ระเบิดลูกนี้มาแล้วครับปาเสร็จปุ๊บโดนสองคนไปโอ้โห
โอ ชาร์เปอร์บอก เฮ้ย เฮ้ย ได้ไปหนึ่งนี่ฮะสองคนเอาแล้วฮะวิกฤตนะฮะตรงนี้บอกเลยสำหรับทางด้านตองเคแล้วตรงนี้เก็บสามเอาคิวแน่นอนแบบ
ต้องรอดูจังหวะที่เข้าไปเคลียร์บ้านที่มีคนอยู่นี่แหละครับผมว่าจะเป็นยังไงอะ
ต้องบอกเลยว่าเดินสี่แบบนี้คือไม่มีภาพสำหรับดันโมเมนต์นะ
อืม
อุ้ยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ
แล้วลูกซองมันเป็นไปได้นะ
เอ้ยในมือเขาสามารถสร้างภาพขึ้นมาได้ฮะต้องดูแล้วฮะว่าลูกซองกระบอกนี้จะเปลี่ยนหรือเปล่าก่อนที่จะเข้าสู่วงเฟสที่สองแล้วบังกะลิกเดินขึ้นมาเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะแล้วโดนไปสองคนเลยโอ้หายซ่าแล้วยิงไปสามคน
เฮ้ย โป๊ะ เอ้ยโอ้ย ไอ้สามเฮ้ย
วัด วัดเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอาละครับผมเอ
เฮ้ยเอาแล้วเดินขึ้นมาถ่ายต่อโอ้โห้
้ ยเอาโอ ย
เกือบได้สี่ฮะแต่ว่าไปติดเทต่อโอ้แต่ว่าโดนยิงกดแจไปไกลจากด้านวลักเหมือนกันแล้วไอบาร์ครับไปน็อกด้าน
โอ้ย
จี เค อาร์ ได้
น่าจะพยายามรีบปิดตรงนี้ให้เสร็จก่อนเลยครับผมคนอื่นแจมเป็นไรไม่สนขอยิงเข้าไปในนี้แต่จะหาเจอไหมเอ้าทูเคซี่โผล่มาสวนพีเตอร์แมนได้ไอบาเลสวนทูเคซี่กลับไปอีกครั้งหนึ่งครับและเพื่อนที่เพิ่งเติมยาขึ้นมาโอ้ยโดนดักไว้และไอบาสสเปรย์เข้าหู
อุ้ย ดักทางด้านสอสมพงษ์มาแล้วเรียบร้อยผมด้านจ๊อบแจ๊บยิงแชมป์จินโยน็อกไปก่อนได้แล้วจ๊อบแจ๊บฮะโดนวงกัดไป
เอ้ย เอ้ยแล้วด้านบนนี้ใกล้กันจะจัดเลยครับจูโนนอนอยู่ครับผมส่วนทางสอนสมพงษ์ไม่รู้ตัวครับแม็กโซนัทยิงใส่เข้ามาได้เป็น double knock จากทางจีเกอร์และโอมไปเอาละครับจูโนฉกหลังเรียบร้อยได้มาเป็นการเดียนและเหลือคนสุดท้ายเอา
เอ้ย โอ้โห
ยระเบิดแม็กโซนัท
โอ้ my god มาได้ทันเวลาพอดีอย่างรู้ใจระเบิดลูกดีส่งทางด้านสอนสมพงษ์ออกจากสนามไปเลยครับแล้วมีสิบคิวสิบสามคิวแล้วด้วยของชาร์เปอร์สปอร์ตฮะ
กำลังจะไปเลยขอไปทิมแล้วเจอเอ็ม
เอา
ไอ จี เอส อยู่ด้านหน้าระหว่างผ่านกลางผ่านทางได้ไหมหนึ่งคนอุ้ยสวนกันมาได้ด้วยเจไดครับผมโอ้โหตับที่นั่งอย่างไวและยิงลงมาจากข้างรถรกนานเลยขอสวนกลับไปได้โอทูสเกิร์ตกลับมาครับผม
โอ้ อุ้ย โอ้ยังไงต่อยังไงต่อสำหรับทางด้านโรงนาและเจไดครับปิดงานด้านเจคอบจากเกมไปเอาแล้วผม เอ ยู จี คูณสี่ตรงนี้ยิงกดไปก่อนด้านหน้าแล้วลงดันมาได้เจไดอีกหนึ่งแล้วดวลกันหนึ่งต่อหนึ่งแล้วเป็นลงดันไปครับปิดด้านซีเจเกมเบียลจากสนามไปแล้วโอ้ย
เอ้ย เอา เจสปาร์เกอร์มาจากไหน